ค้างฟักค่ะ ฟักที่ขึ้นเองนะคะ ที่เม็ดเขาร่วงมา ตรงนี้อยู่ประมาณ2ต้นนะคะ ดูสิคะ ฝนตกลมพายุพัด ยังปลอดภัยดีนะคะ ค้างยังไม่ล้มนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักลมพัดแรง ค้างก็ยังปลอดภัยดีนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าค้างเราเพิ่งทำแล้วก็ ฟักเราก็เพิ่ง จะโตเองอ่ะ ยังไม่ออกลูกยังไม่หนักนะคะ ดูมะเขือสิ มะเขือโตแล้ว แต่ต้นได้แค่นี้เองอ่ะ อนาคตก็น่าจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เริ่มออกดอกออกลูก เริ่มให้เราเก็บกินได้แล้วค่ะ ดูสิ ทุกคน น้องมะเขือ อุ้ย มะเขือ มะเขือเยอะเลย เก็บเลยไหมอ่ะ ให้กินอ่อนๆน่ะ ดูสิ ว้าว โอ้โห อุ้ย นู่นอีก นู่นอีก นี่ โอ้โห เก็บได้แล้วเนี่ย เรากินอ่อนๆเนาะ นี่อีกลูกนึง โอ้โห เราเพิ่งจะแกงมะเขือไปเองอ่ะ เพิ่งจะแกงเขียวหวานไปเอง ชอบกินแกงเขียวหวานมาก แต่เขียวหวานที่ทำเองนะคะ หลังจากทำเป็นแล้วอะ เราก็ชอบที่ทำกินเองอะ ดูดิ ทุกคน เราจะปล่อยให้น้องโตดีไหมคะ หรือเราจะเก็บไปเลยดี ลูกต้นพันธุ์เขามันจะออกม่วงๆหน่อยๆนะ แต่พอเรามาปลูกตอนเนี้ย ดันกลม ดันไม่ม่วง ดันไม่แบนตอนนี้ ทั้ง ต้นพันธุ์เขาออกแบนๆหน่อยๆนะ เหมือนมะเขือจานอะแต่ว่า ทำไมพอมาปลูกอีกรอบนึงมันกลมอะ หูออกเต็มเลยอะ ดูดิ เดี๋ยวดูสิคะ มันมี บวบด้วยนะ อันนี้บวบที่เราปลูกจาก ต้นเก่านะคะ บวบก็เริ่มโตแล้ว และเรามาดูกระเจี๊ยบค่ะ ทีเด็ดมาก กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบออกให้กินแล้ว โอ้โตเร็วมาก เก็บไปกินได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ว่ามีอันเดียวเองอะ จะเก็บไปยังไงดีอะมีลูกเดียวเองอะ ลูกเดียวที่โต อันนี้ยังไม่ค่อยโตเลยอะ รอดีนะ รอเก็บพร้อมกันดีไหมคะ เอายังไงดีนะ ดูสิทุกคน ว้าว เป็นไงคะ เป็นไง เป็นไง อาณาจักรต้นไม้ของเรา เก็บเลยดีไหมนะ แต่ลูกเขาก็ยังไม่ค่อยใหญ่ ก็เพิ่งกินไปด้วยอ่ะ ให้อิ่มอยู่เลยอ่ะ หรือเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ไม่อยากให้เขาแก่ แต่เขาก็ยังไม่แก่หรอก เพราะว่าต้นลูกมันใหญ่ได้อีกอ่ะ อีกอย่างต้นมันก็ไม่ได้แกน ทำไงดีอ่ะ เพิ่งจะแกงเขียวหวานเองนะ ถ้าเก็บไปเนี่ย แม่แกงกับหมูเฉยๆแน่เลย ไม่ได้อยากจะกินแกงธรรมดานะ อันนี้ดอกอะไรเอ่ยทุกคน ดอกอะไรคะ?